สวัสดีครับ อยู่ช่อง SPW MANGA นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะ box set Kamen Rider กันนะครับ ตัวเนี้ยผมได้มาเป็นชุด A นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวชุด B เนี่ยจะตามมาอีกทีหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะลุ้นชุด A ก่อนนะครับ ก็ความพิเศษของ box set เนี่ยครับ เราจะได้ลุ้นการ์ดหายากนะครับ ก็จะมีการ์ดที่เป็น SSR นะครับเป็นใบนี้ครับ แล้วก็เป็นการ์ด SP นะครับ การ์ด SP จะมีทั้งหมด 4 แบบครับ นี่ตามนี้เลยครับ แล้วลุ้นที่ 3 นะครับลุ้นสุดท้ายก็คือลุ้นการ์ด Kamen Rider Black RX ครับ ซึ่งเป็นการ์ดลายเซ็นนะครับของนักแสดงนะครับ ใบนี้เลยนะครับ ก็หลังจากที่ผมดูในเพจนะครับ ที่เพื่อนๆได้แกะกันนะครับ ก็คือถ้าเราเจอซองสีเงิน2ซองครับ เราถึงจะได้ลุ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเราเจอซองเดียวนะครับ ก็คือจะเป็นการ์ดปกตินะครับผม เป็นกล่องปกติครับ ไม่ใช่กล่องที่มีการ์ดพิเศษอะไรนะครับ เดี๋ยวผมมาแกะกันก่อนนะครับ ว่าเราจะได้ซองเงิน2ซองหรือเปล่าครับ โอเคครับ ก็แกะพลาสติกเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกล่องด้านนอกกันก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นรวมไอ้มดแดงยุคโชวะนะครับ ด้านข้างเป็น Kamen Rider น่าจะเป็น Kamen Rider 1นะครับ หรือ 2 เนี่ยนะครับ นี่ก็เป็นรูปรวมนะครับ Kamen Rider โชวะนะครับ นี่มีรายละเอียด Kamen Rider ต่างๆนะครับ ก็นี่เลยเป็นเข็มขัดนะครับ Kamen Rider 1แค่กล่องก็สวยงามแล้วนะครับ เรามาเปิดดูข้างในกันครับว่ามีกล่องสีเงิน2ซองหรือเปล่าครับ ถ้ามีกล่องสีเงิน2ซองนี่เราได้ลุ้นแล้วครับ เปิดกันเลยครับ 1 2 3ปึ๊บ โอ้ มีซองเดียวครับ โอ้ย เดี๋ยวดูสิมีซ่อนอยู่หรือเปล่าโอ้มีซองเดียวครับผม ก็ไม่ได้การ์ดพิเศษนะครับ ตรงนี้ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมารีวิวด้านในกันก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ น่าเสียดายมาก การ์ด SP ก็ไม่ได้ครับ นี่ก็จะมีเป็นโปสเตอร์นะครับ โปสเตอร์ นะครับ โปสเตอร์นะครับรวมเหล่าคาเมนไรเดอร์นะครับ นี่เลย ก็สวยอยู่ครับโปสเตอร์ ครับ ก็จะมี นี่เป็นการ์ดนะครับเป็นการ์ด ที่แถมมานะครับเป็นการ์ดปั๊มทองนะครับแนวนอนนะครับ6ใบเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าสวยแค่ไหน ก็เป็นสมุดสะสมนะครับ นี่สมุดสะสม ด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะครับหลัง นี่คาเมนไรเดอร์แบล็คชอบมากเลย ครับแล้วก็คาเมนไรเดอร์แบล็ค RX นี่เป็นร่างแปลงของเขานะครับ ด้านในนะครับ ก็หลังๆนี่ ตัวสมุดสะสมของโอเดนย่าก็ทำดีขึ้นนะครับ เปลี่ยนจาก ติดกาวนะครับเป็นเย็บหมุดนะครับแข็งแรงขึ้นเยอะเลยครับเย็บหมุด นี่ด้านในก็จะมีช่องใส่การ์ดนะครับ ทั้งหมด48ช่องนะครับ นี่ สวยเลยเดี๋ยวผมจะเอาการ์ดที่ผมเก็บของคาเมนไรเดอร์มาใส่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู การ์ด6ใบที่แถม มาครับ นี่มีขนมให้1ซองนะครับ การ์ด6ใบที่แถมมาก็สวยครับสวยอยู่ นะครับ เป็นการ์ดแนวนอนนะครับ ก็ ช่องเรานี่ก็ไม่ได้มีดวงอะไรกับเขาเลยครับ นี่ครับ เป็นการ์ดแนวนอนนะครับที่ มีเป็นเข็มขัดนะครับ โอ้เป็นการปั๊มทองแบบ สวยมากเลยนะครับ นี่เป็นไรเดอร์แมน นี่เป็น คาเมนไรเดอร์ X นะครับ นี่ การ์ดสวยมากครับสวยมากจริง นี่เป็น Amazon นะครับ นี่เป็น V3 นี่เป็น Kamen Rider V1 นะครับ นี่ก็เป็น Kamen Rider V2 โอเคครับ ก็นี่คือการ์ด ทั้ง 6 ใบนะครับ ที่อยู่ใน box set นะครับ สวยงามมากๆเลย การปั๊มทองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามีลุ้นกันอีกนะครับ เป็น box set B นะครับ เดี๋ยวผมไปรับมาจาก ถ้าผมได้จากเซเว่นแล้ว เดี๋ยวผมจะมาทำคลิป มาลุ้นกับเพื่อนๆอีกทีนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง SPW MANGA ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ